น้องสาวที่รักของฉัน เธอมีหน้ามาได้ยังไง มาที่บ้านฮั่วได้ยังไง เธออย่าลืมนะ แม่ของเธอ แต่เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่ง สำหรับเธอ เธอเป็นตัวถ่วง เธอกล้ามาที่บ้านเราเพื่อของเงิน ฉันกล้าทำยานอนหลับให้เธอ พาเธอไปที่ออสซี่แล้วฆ่าเธอ ฮั่วหยวน ยายของฉัน ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาล รอทำการผ่าตัด ฉันขอเธอ ขอเธอปล่อยฉันเถอะ คนชั้นต่ำ ชีวิตราคาถูกหนึ่งชีวิต คืนนี้ ฉันจะทำให้เธออยู่ก็เหมือนตาย ตายก็ไม่ได้ ไม่เอา น้องสาว เธอไม่ชอบเงินเหรอ มาเถอะ เอาไปใช้เถอะ เอาไปเถอะ เธอมาหาเอาเถอะ ทำไม เสแสร้งทำเป็น อย่ามาแต่ฉัน มาเล่นกันเถอะ น้องสาวนี่คือเงินที่เธอชอบที่สุด อย่ามาแต่ฉัน เธอมาหาเอาเถอะ ทำไม เสแสร้งทำเป็น มาเล่นกันเถอะ ข้างนู้นมีเสียงอะไร ดูเหมือนว่าจะมีสาวคนหนึ่ง ทำให้กรุงปักกิ่งไม่พอใจ เจ้าหญิงน้อยจากตระกูลฮั่ว อย่ามาแตะต้องฉัน อย่ามาแตะต้องฉัน ช่วยฉันด้วย ไม่รู้ว่าคุณฮั่วมาจากไหนอีกล่ะ เป็นแค่ของเล่น สื่อ พี่สื่อวี เธอคือบุตรสาวของแม่เลี้ยงฉัน10,000เมื่อวานเธอหน้าด้าน มาที่บ้านฉันเพื่อของเงิน ฉันไม่อยากเจอเธออีกแล้ว ต้วนสื่อวี เจ้าชายจากเมืองอาบ มีเพียงเขาที่สามารถถ่วงดุลตระกูลฮั่วได้ ตระกูลฮั่วต้องการไล่ฉันและคุณยาย ออกจากกรุงปักกิ่ง ขอให้ตระกูลฮั่วรักษาคุณยาย ไม่มีหวังแล้ว10,000งั้นก็ เปลี่ยนเป้าหมายเธอ พี่สื่ออวี10,000พี่ซียู10,000ผู้หญิงที่ไร้ยางอายแบบนี้ ไม่ควรให้เธอหายไปเหรอ ไม่รู้ว่าจะขอจากคุณฮั่วได้ไหม ขอหญิงสาวคนนี้ ฉัน ได้สิ10,000แปลว่าคุณชอบเขาเหรอ10,000งั้นฉันก็ยิ่งชอบมากขึ้น อายุเท่าไหร่ อีกไม่กี่เดือน ก็จะบรรลุนิติภาวะแล้ว ยังเป็นคนโกหกอยู่เลย ขี้ขลาดเหมือนหนูทดลอง น่าเบื่อ หลอกคุณ โตแล้ว ย่าของฉันต้องผ่าตัด คุณช่วยให้ยืมเงินฉันได้ไหม คุณจะใช้อะไรคืน ฉัน ผู้ชายที่เป็นนักบัญชีชอบไหม แล้วคุณจะคุยเรื่องเงินกับฉันทำไม ช่วยจุดให้ฉันหน่อย ไปกันเถอะ ฉันพาคุณกลับมาจากหัวหยวน กลับไปกรุงปักกิ่งได้ไหม ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณแล้ว มันมีกลิ่นอะไร ฉันก็อยากลองชิมบ้าง ค่อนข้างชำนาญนะ ครั้งที่เท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นครั้งแรก ฉันไม่สนใจที่จะช่วยย่าคุณ แต่ฉันจะกลับกรุงปักกิ่งตอนบ่าย สามารถพาคุณกลับไปด้วยได้ ขอบคุณคุณต้วน คุณตั้งใจทำ ครูสอนเราตั้งแต่เด็ก ลงรถต้องเดินจากทางที่ปลอดภัย ข้างๆ ฉัน เป็นการจราจรทั้งหมด อันตรายมาก คุณต้วน ขอบคุณที่ส่งฉันกลับมา คุณเป็นคนที่ขอบคุณเก่งจริงๆ ขอบคุณตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ ก็ไม่เห็นคุณมีการแสดงออกอะไรเลย ฉันไม่มีเงิน คืนแบบนี้ได้ไหม ได้ไหม ลาก่อนคุณต้วนอ อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ พวกคุณทำอะไร ฟู่หลานลูกสาวแท้ๆของหลิวชุนเจียว ได้เซ็นเอกสารยอมแพ้การรักษาแล้ว เอกสารยินยอมแล้ว ย่าข้าอย่ากลัว ฉันมาแล้วนะ มาเถอะรีบลุกขึ้น ฟู่หลาน ออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ จู้เหมียวเหมียว เธอใช้หน้าตานี้ ไปจีบพี่อวี เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือ ยังกล้ามาเห่าอยู่ต่อหน้าฉันอีก ยืนงงทำไม ยังไม่รีบไล่เธอออกไปอีก เกิดอะไรขึ้น พี่ เธอคือคนที่ฉันบอกเธอ ลูกสาวของแม่เลี้ยงเรา เธอกับย่าของเธอมาที่กรุงปักกิ่งแล้ว หนีไม่ไปเลย ก็เพื่อแบ่งสมบัติของเรา ทรัพย์สินของตระกูลฮั่ว กล้ามาที่บ้านฮั่วเพื่อของเงิน ยังทำให้ฉันเจ็บอีก เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือ คือเธอ คุณฮั่ว นักเรียนหญิงที่คุณสนับสนุน มีจดหมายมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณเอชที่เคารพ ขอบคุณที่สนับสนุนให้ฉันเรียนมหาวิทยาลัย ถ้ามีโอกาส ฉันจะไปหาคุณด้วยตัวเองแน่นอน เธอคือบุตรสาวของฟู่หลาน อะไรที่ต้องพึ่งพาย่ากัน ฉันเชื่อมันได้ เคยคิดว่าเป็นสาวที่มีทัศนคติเชิงบวก ไม่คิดว่าจะหมายปองทรัพย์สินของคนอื่น ทำให้ผิดหวังจริงๆ ฟู่หลานเซ็นแล้ว เอกสารยอมแพ้การรักษา ถูกกล่าวหาว่าทิ้งลูก เธอควรไปติดคุก เป็นฉันที่ข่มขู่ฟู่หลาน ไปโรงพยาบาลเพื่อหาหมอเซ็นชื่อ จะไม่ถูกเกี่ยวข้องใช่ไหม แล้วไงล่ะ ให้ฉัน1 ล้าน กับแม่ที่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญของเธอ แบบนี้ เธอต้องการเงินขนาดนี้ เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือ รีบไปให้พ้น ถ้าการเจรจาไม่ลงตัว งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ แม่ที่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญ คุณยายที่ครึ่งชีวิตครึ่งตาย แค่พวกเธอ ก็อยากจะฟ้องเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองหลวง ขึ้น พวกเธอจะทำอะไร จะไปกลั่นแกล้งสาวน้อยได้อย่างไร พี่สือวี เธอมาที่นี่ได้อย่างไร?
โทรศัพท์ของเธอตกอยู่ในรถฉัน ขอบคุณนะ อาวี พวกเธอรู้จักกันหรือ งั้นต้องถามน้องสาวที่ดีของเธอแล้ว เมื่อวานพาคนมาที่อาณาเขตของฉัน เกือบทำให้มีคนตาย ทำให้ฉันที่เป็นพลเมืองดีใจร้อน ตกใจจนแทบเป็นลม ต้วนซือวีไม่เคยเป็นคนที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น อ๋องซือวี นี่คือเรื่องของครอบครัวเรา เรื่องในครอบครัว เรื่องในครอบครัว เธอเป็นสมาชิกในครอบครัวของพวกคุณไหม ถ้าไม่ใช่ จะพูดว่าเป็นเรื่องในครอบครัวได้อย่างไร ต้วนซือวี พอแล้ว ฉันไม่สน ฉันแค่เข้ามาส่งโทรศัพท์ ครอบครัวของพวกคุณ ค่อยๆคุยกัน อย่าปล่อยเธอไป ตีเธอให้ตาย ตีให้เธอไม่กล้ามาที่นี่อีก ยังไม่รีบขึ้นไปอีกเหรอ ปล่อยฉัน ต้วนซือวีอ๋องเฉิน ฉันจะพาคนนี้ไป คุณขำอะไร ช่างเถอะ ลืมบอกคุณ เข็มฉีดยาของฉัน เก็บมาจากโรงพยาบาลแบบสุ่ม อาจมีโรคติดต่อได้นะ พี่ รีบพาฉันไปโรงพยาบาล คุณต้วน การผ่าตัดของคุณย่าฉันต้องใช้เงินจริงๆ ร่างกายของเธอไม่ไหวแล้ว หรือจะเอาคืนจากคุณ ไปจะวิ่งบูหยวน ไปโรงพยาบาลก่อนจะได้ไหม ขึ้นเรือโจรแล้วคุณยังอยากลงอีกเหรอ ทำไมคุณถึงไร้เดียงสาขนาดนี้ คุณต้วน คุณย่าของฉันยังอยู่ที่โรงพยาบาล วันอื่นได้ไหม ส่งเธอกลับโรงพยาบาล คุณต้วน คุณช่วยให้กาดชื่อของคุณได้ไหม ทำไม จะได้สะดวกในการติดต่อคุณอีกครั้ง รอคุณโทรกลับ ดี เมียวเมียว ต้วนสื่อวิ รู้จักต้วนสื่อวิ คุณอย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่มีเจตนาร้าย ฉันแค่อยากเตือนคุณ อยู่ห่างๆเขาไว้ เขาไม่ใช่คนดี ที่ทำให้พี่น้องฮั่วกลัว คนที่ทำให้พี่น้องปีศาจกลัว จะเป็นคนดีอะไรได้ เย่เว่ยเหมียวเหมียว สวัสดีคุณครู กลุ่มฮั่วจะจัดงานเลี้ยงประจำปี ต้องเลือกจากชั้นเรียนของเรา เลือกนักเรียน3คนไปร่วมงาน ฉันได้เสนอชื่อพวกคุณและหวังเหยา ส่งไปแล้ว ถ้าทำได้ดีจะได้คะแนนเพิ่ม งานเลี้ยงประจำปีของฮั่ว ต้นซือวิต้องไปแน่ เกมแมวไล่หนู ต้องมีการหลบซ่อนอยู่เสมอ ถึงจะน่าสนใจ พี่ซือวิ ไม่ได้เจอกันนาน ข่าวลือ ต้นซือวิจะมาที่นี่วันนี้ ฉันต้องทำให้ดี ฉันกับหวังเหยาจะไปแต่งหน้าก่อน คุณรออยู่ที่นี่นะ รอขึ้นเวที อย่าตื่นเต้นนะ ดี ไปกันเถอะ เธอมาทำอะไรที่นี่ เธออยู่กับสาวอีก2คน ทั้งหมดเป็นนักเต้นจากตระกูลฮั่ว ที่ถูกเชิญมาทำการแสดง ฉันไม่สน รีบไล่เธอออกไป ฉันกลับอยากเห็น การแสดงของน้องสาวอีกคนของเธอ ลูกสาวของแม่เลี้ยง ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย จะเรียกว่าน้องสาวได้ยังไง อ๋องซือวิ คุณพูดเล่นใช่ไหม แต่ถ้าคุณสนใจ ฉันสามารถให้เธออยู่ต่อได้ พี่ชาย ฉันอยากจะโชว์ตัวดึงดูดอ๋องซือวิ ดีเลย ฉันจะให้คุณได้โชว์เต็มที่ คุณต้วน มีธุระอะไร ทำไมไม่มาหาฉัน ฉันมาที่นี่แล้วนะ คุณหมายถึงมาที่นี่ แล้วถ้าฉันไม่มาล่ะ คุณมาที่นี่แล้วนะ เมียวเมียว ที่แท้คุณอยู่ที่นี่ คุณทำให้ฉันหาคุณง่ายจริงๆ ใครนะ?